สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ลาวพัฒนารวมสี่สำนักเด้อค่ะเด้อ เอามาเบิ่งท่านผู้ชมว่ามีสำนักใดแน่เนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณลาวพัฒนารวมทั้งสี่สำนักเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางรวมทั้งสี่สำนักเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายยายไปเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะท่านผู้ชม สำหรับท่านแรกเป็นของอาจารย์โชคประทานพรเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางอาจารย์โชคประทานพรเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมของอาจารย์โชค เป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางอาจารย์โชคประทานพร เลขเด่น เลขเด่นอาจารย์เข้าไปที่เด่น 3 เด้อค่ะเด้อ เป็นเด่นบนล่าง เน้นบน 9 กับ 3 เน้นล่าง 5 5 บ่มาเด้อท่านผู้ชม เข้าไปที่เด่น 3 แล้วก็เจาะแตก 82 เด้อค่ะเด้อ เจาะแตก 82 28 ตัวกลับนะคะ เอาท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อาจารย์ผ่าตัดตายังบ่ทันดีเด้อท่านผู้ชม ยังบ่ทันดีปานใด งวดนี้มีชุดสามตัวให้นำเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขเด่นลาวพัฒนาอาจารย์โชคนะคะ งวดนี้เด่นบนล่าง บนล่างไปกลับเด้อท่านผู้ชม เด่นบนล่าง ได้เด่น 4 กับ 2 บนล่างเด้อท่านผู้ชม บนล่างไปกลับด้วยนะคะ จับคู่มี 41 42 43 อาจารย์เริ่มจับคู่เข้าแล้วเด้อท่านผู้ชม 40 71 72 73 51 52 53 และ 74 นะคะ เด่น 4 กับ 2 บนล่าง เน้นเจาะ มี 41 42 43 40 เน้น 4 เด้อท่านผู้ชม เน้นไปที่ 4 นะคะ ติด 4 51 52 และ 74 พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทาง ชุดสองตัวบนล่างของอาจารย์โชคประทานพรท่านผู้ชม ต่อมาชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อ ชุดสามตัวท่านผู้ชม สามตัวอาจารย์โชคนะคะ ตั้งแต่วางมาสามตัวของอาจารย์ยังบ่ทันได้ผ่านเด้อท่านผู้ชม งวดนี้สามตัวนะคะ ได้ 241 342 541 542 และ 341 นะคะ สำหรับต่อมาของอาจารย์ต้อยเด้อท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยนำโชค อาจารย์ต้อยนำโชค งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์กอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ตามต่อ งวดนี้เด่นอาจารย์ต้อยได้เด่น 3 กับ 4 นะคะ บนล่างเด้อท่านผู้ชม อย่าลืมบนล่างไปกลับด้วยนะคะ เด่น 3 กับ 4 เลขติด 2 3 4 5 จับคู่มี 24 34 33 35 44 และ 45 นะคะ ต่อมาของแม่เอฟซี แม่เอฟซีไม่ออกนาม เลขเด่นเดินดีมากเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เด่น 8 นะคะ งวดนี้ท่านผู้ชม งวดนี้เลขเด่นแม่เอฟซี เด่น 109 ท่านผู้ชม เอาไปจับใส่กันกับของปู่สังฆะได้บ่ท่านผู้ชม สูตรของแม่เอฟซี หรือว่าสิเอาไปจับใส่กับสูตรหลักร้อยหนูน้อย คลิปหน้าเจอกันกับรวมเลขเด่นหกสูตรหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องจั่งเอาไปเทียบเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เด่นแม่เอฟซีไม่ออกนาม เลขเด่นเดินดีมาก งวดนี้ได้เด่น 109 ท่านผู้ชม มีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัว หรือกอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้วันศุกร์ระวังเบิ้ลเด้อท่านผู้ชม ถ้าติดเบิ้ลเอาของแม่เอฟซีไปเบิ่งท่านผู้ชม 110099 ท่านผู้ชม 110099 เพราะว่ามื้อนี้วันศุกร์เนาะค่ะเนาะ อย่าทิ้งเบิ้ลนะคะ 110099 เลขเด่นมีให้เห็นแน่นอนเด้อท่านผู้ชม หนึ่งตัว สิเป็นตัวใด จับคู่มี 10 19 09 พ่อแม่พี่น้องก็สิรู้เนาะค่ะเนาะว่าเลขแม่เอฟซีนี่ จะใช้เลขเด่นวินกันในตัวเลยนะคะ บางงวดก็มา บางงวดก็บ่มา เดินดีที่สุดก็คือเลขเด่นเด้อท่านผู้ชม ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติด 109 หาเลขเด่นมาจับเด้อท่านผู้ชม ต่อมาปู่พิษณุโลก งวดที่ผ่านมาบ่มีข้อมูลเด้อท่านผู้ชม ไม่ได้วางนะคะ เพราะว่าปู่บ่ได้ส่งให้หนูน้อยเนาะท่านผู้ชม งวดนี้ปู่พิษณุโลกนะคะ บนล่างเด้อท่านผู้ชม บนล่าง ชุดสามตัวมีหางเดียว 330 จับคู่บน 5303 เว้าผิดท่านผู้ชม ขออภัย 5330 ล่างเน้น 1031 บนเน้น 5330 แต่ว่ารวมในนี้บนล่างไปกลับนำเด้อท่านผู้ชม เป็นบนล่างไปกลับด้วยนะคะ เน้นบนเน้นล่าง แต่ว่าเป็นบนล่างเด้อท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลกนะคะ ต่อมาอาจารย์โชค หมดแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้มีอยู่สี่สำนักเนาะค่ะเนาะ ชุดสองตัวอาจารย์โชคประทานพร สามตัวอาจารย์โชคประทานพร แล้วก็ปู่พิษณุโลก แม่เอฟซีไม่ออกนาม อาจารย์ต้อยนำโชค สี่สำนักท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณ แนวทางรวมทั้งสี่สำนักสี่ท่านเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่ติดตามรับชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปหน้าเจอกันรวมเด่นแอดมินหนูน้อยทั้งหกสูตรเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ